เอาหั่นละวัดกับอันนี้ว่างมาเฮ็ดตอนมาเฮ็ดกองเตียนนะ
มื้อนี้ตอนเที่ยง <coughs> ตอนเที่ยงเก็บอีกบ่เนี่ย
เที่ยงเก็บอีก
บ่ฮอดเที่ยงจักหน่อยก็แม่น
จักหน่อยก็เก็บแล้ว
เอาบ่ได้ไปตลาดติบัดนี้
ไปผู้ไปก็ไป มันบ่ทันเฮ็ดจั่งใด
ฟ้าบ่ไป
อีฟ้าไป
ไปกับวัด
บ่บอกวัดบ่ไป
วัดไปนำรถเกี่ยวข้าว
บ่ทันได้ติงอยู่นี่
มันพักผ่อน
สิไปอยู่
มันพักผ่อนเด้อ
ปวดแขวอยู่เดี๋ยวนี้ ไปอยู่
เขาว่าไปตลาดแท้เขาว่า
บักอัดเอาไป10 โลไปส่งเขาอยู่
อืม
ตอนบ่ายมาอีจิตลูกแม่พ่อจ๋า
โลละ 100คือเก่า
โลละ100ส่งเขาอันจาก5 โลขึ้นไปนั่นให้เขา80อยู่
อืม
ถ้าผู้ใดซื้อจาก5 โลขึ้นไปให้80
แต่ว่าคันต่ำกว่า5โลคือโลละ 100
เออ แมน โลละ100ถือเป็นทรงนะขายทรงนะกันแบบนั้น
เก็บจักโมงตอนจะเก็บนี่
นี่บะกะตี 4ปุ่น
เบ้ยดอกนี่แหมเบิ่ง สะเงาสิเหงาอยู่นี่ๆเขาว่าคันมันอากาศมันร้อนมันสิออกดีกว่านี้
มันดอกน้อยคันอากาศร้อน
อืม
ออกดีถามแม่แพนเบิงงวดนั้นบ่ได้กินฮอดเขาตั้งแต่6 โมงเช้าจังสิยันจนว่า6 ทุ่มแต่ว่างวดนั้นเขาบ่ได้ขายเลยเนาะพี่นางส่งอย่างเดียวเนาะ
<coughs> เก็บจักมื้อจั่งสิมันสิเบิดนี่หึอาทิตย์หนึ่งได้บ่
ลางเที่ยก็ได้เด้นี่รอบนี้พ่อใหญ่นี่ว่าสิได้อีกหลายมื้ออยู่
อืม
เพราะว่ามันเขาก็เกิดก็มีสั่นเทิงๆนะ มันเกิดสั่นลุ่มกับสั่นเทิง
เพิ่นว่าสิขยายไปพู้นอีกบ่
คิดว่าพุ่นล่ะคันอันนี้ก็ว่าสิออกไปอีกจัก2 โลงก่อน
ข้อยว่าดีกว่าเฮ็ดไร่มันพู้นตั่วน่ะ มันบ่ได้ซื้อยาฆ่าหญ้ายาก
ข่อยบ่ทันได้อัน
บ่ได้ว่าเป็นราคาค่ายาก
แม่อาบูบอกให้ข่อยเอาไปลุมพุกอยู่เด้แล้วว่าแต่ว่ามันไปแต่ตี 2ข่อยพันอันเฮ็ดข่อยพันบ่ทันมันนะช่วงนั้น
บ่เซาไปนอนอยู่ทุ่งน่ะติ
มื้อบัดยามเฮ็ดออกจั่งซี้ก็ได้เข้ามานอนอยู่ในบ้าน
แต่ว่าหมูเซาเลี้ยงแล้ว
หมูเซาเลี้ยงแล้วก็บ่ไหวหัวอาหาร
บ่ว่าแล้ว
ขึ้นบ่ลงหัวราคาหมูจอบตายแต่สิลง
เอาเราคือปาดอันนั้นมันออกหึขายรถนำกันเลยบ่ได้บ่
โอ้ก็แฮ่งอยากขายตั่ว
บัดนี้บัดเห็ดเขาไปเก็บมาแต่ป่าเห็ดธรรมชาติเขาคือบ่เอาติดอันนั้นมันออกฮะ
อ๋ออยู่เขาก็ทำความสะอาด น่ากินบ่ล่ะ ทำออกแล้วนะ
บ่แหล้วเราไปฮอดเราก็อันนี้แหมมันก็สิหนักนำกันตั่ว
แฮ่งบ่อยากปาดออกตัวแฮ่งดีตัว
บ่
อืม
งัดไปขายโลดข้อยก็เมื่อยคือกัน
ไปตลาดตาทอง
เอออีอันนั้นเอาไปอยู่ตลาดตะทอง
อืม
อีลูกพ่อจ๋าอันนั้นมารับเอาอยู่
ตะขอนไปเกี่ยวข้าวแล้วติเกี่ยวข้าวนาไผซุมื้อนี้
จั่งว่าไปเรื่อยเรื่อยนี่ล่ะ เข้าดอ
อืม
กำลังลงเขาดอได้ยัง ม้วนเกี่ยวเขา คุ้มๆนี่แล้ว
ไปไม่ได้ ซ่อม
เฮ็ดจั่งกินก็แซ่บเดะนี่เนาะ นี่หมอนบานจ้ะวะเนี่ย
อืม
อืม ยายไผว่า แกงใส่อันยอดขามอ่อนเด้อมันแซ่บแล้วว่าแม่นความแล้วว่า
คือส้มส้ม
เอาข่อยเอาลองเอาใส่ผักติ้วแล้วบ่เข้ากันพี่นาง
ต้องยอดขามอ่อน
มันต้องเป็นยอดขามอ่อน ก็ย้อนพ่อใหญ่เหมียนแล้วหมกใส่ยามแล้วสิป่นนะ หลังบ้านวางสิเด้ ซื้อไปหมก นี่ เอาใส่เครื่องแล้วก็อันให้น้ำมันบกนะ
ข้อยว่าหม้องมันแซ่บบ่ยามนั้นยามไข่มดแดงแกงใส่ไข่มดแดงแซ่บแซ่บเด้อนี่
ไม่ใหญ่นี่แล้วก้อยเอาเนาะแซ่บก้อยแล้ว
ก้อยงวดนี้มันได้ผ่าแล้วมันดอกใหญ่
เห็นบ่
จักโมงสิเก็บอีกนี่
ช่วงใดจังหน่อยนี่ละกินข้าวง่ายเออ
10 โมง
อยู่นี่ล่ะ
เออ 4 โมงประมาณ2 โมง
ฮะ
2 โมงนี่สิเริ่ม
2 โมงเช้า
ไปได้อีก
บ้า
คอยเอาออกมาอีก
อันนี้คาวเดียวมันเดะ คุ้มคาวเดียว
ถ้าเมื่ออากาศร้อนแห้งชั่วโมงละเที่ย
บ่ได้หันใจเลยพ่อใหญ่
ครับมันฮอดนักชั่วโมงละเทื่อเก็บติ
เออ บ่ได้ออกมาจากโรงเลยลางเที่ยกันมันได้กุ้มคักๆกันมันกำลังขึ้นมันก็ออกคือเห็ดป่านี่แม่นบ่ล่ะ
อืม
คันยามมันได้ออกโคบๆนั่น
เฮ็ดปลาอั่นไปเก็บผู้ย่างก่อน เจ้าไปมาแล้วข้อยไปนำก้นติ
เออก็นั่นตัว ก็ได้เออ
อืม
เอาละทงเห็ดแม่บาดนี้โอ้ยตายบัดนี้
มันไปบ่ได้แล้วรถก็ห่างว่ะ โอ้ยจังได๋ก็
ประมาณได้จักโลมื้อนี้
มันไปละ10ของอีฟ้าบ่แม่น17อยู่บ่
อืม
17 20ก็แม่นสิ30อยู่บ่แม่บ่นี่ล่ะ30 40อยู่บ่
เขาว่าดีเฮ็ดให้มันพู้นเด้อ